สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยดีนะครับ The Godfather แต่เราจะมาคุยกันในมุมที่เอ่ออาจจะลึกลงไปอีกหน่อยจากข้อมูลที่เราไปเจอมา ซึ่งวิเคราะห์ความต่างระหว่างนิยายกับหนังที่เราดูกันทำไมเรื่องนี้มันถึงยังแบบ โหยังมีพลังอยู่เสมอนะครับ
ค่ะ จุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ คือหนังเนี่ย
อืม
ด้วยข้อจำกัดเรื่องเวลา มันจำเป็นต้องตัดทอนบางอย่างออกไป โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับเอ่อรากฐานความคิด หรือวิถีชีวิตแบบซิซิเลียนนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นกุญแจสำคัญเลยนะ ที่จะทำให้เราเข้าใจตัวตนของดอนวีโตคอร์เลโอเน่มากขึ้น คือถ้าจะให้อธิบายความเป็นซิซิเลียนในบริบทนี้มันก็คือ โลกทัศน์ที่แบบให้ค่ากับครอบครัวมากๆ แล้วก็พวกเครือข่ายความสัมพันธ์ การพึ่งพาการบุญคุณอะไรพวกเนี้ยค่ะ แล้วก็จะไม่ค่อยเชื่อมั่นในระบบอำนาจรัฐเท่าไหร่ จะมองว่าความสัมพันธ์ส่วนตัว ความเคารพ หรือที่ดอนเรียกว่ามิตรภาพเนี่ยสำคัญกว่า
อ๋อเข้าใจแล้วครับ แสดงว่าแก่นที่แหล่งข้อมูลเราชี้ให้เห็นก็คือ ปรัชญาของดอนคอร์เลโอเน่เองนี่แหละ ที่มันต่างจากค่านิยมอเมริกันทั่วไป
ถูกต้องเลยค่ะสำหรับดอนคอร์เลโอเน่แล้วเนี่ย มิตรภาพนี่เหมือนเป็นเอ่อสกุลเงินที่มีค่าที่สุดเลยก็ว่าได้ การช่วยเหลือคนอื่นของแกมันไม่ใช่แค่ใจดีเฉยๆนะคะ แต่มันคือการการลงทุน เป็นการสร้างหนี้บุญคุณที่แบบผูกคนไว้กับแกในระยะยาว อันนี้แหละคือฐานอำนาจที่แท้จริงของแกที่มันมั่นคงกว่าแค่การใช้เงินซื้อหรือว่าไปขู่เข็นเอา แกเชื่อว่าทุกคนมีพลังในตัวเองนะ แม้แต่คนจนๆ ก็สามารถสร้างความเจ็บปวดได้ เพราะงั้นผูกมิตรไว้ย่อมดีกว่าสร้างศัตรู
โห ฟังดูแล้วมันไม่ใช่ความใจดีแบบแบบไม่หวังผลเลยนะครับ เหมือนการลงทุนทางสังคมเพื่อสร้างอิทธิพลในอนาคตมากกว่า
จะมองแบบนั้นก็ได้ค่ะ เป็นการสร้างเครือข่ายอำนาจที่มันซับซ้อน แล้วก็ผูกพันกันแน่นแฟ้นกว่าแค่เรื่องธุรกิจนะคะ ในแหล่งข้อมูลที่เราดูมาเนี่ยเขายกกรณีศึกษาที่ชัดมากเลยคือเรื่องของอเมริโกโบนาเซราสัปเหร่อชาวซิซิเลียน ซึ่งในนิยายนี้รายละเอียดเขาเยอะกว่าในหนังมากเลยนะคะ
อ๋อ นึกออกแล้วครับ คนที่มาหาดอนในวันแต่งงานลูกสาวใช่ไหมครับ ที่น่าสนใจคือเหมือนกับว่าตอนแรกเขาเชื่อใน American Dream มาก ๆ เลย แต่พอเจอปัญหาลูกสาวถูกทำร้าย แล้วศาลอเมริกันตัดสินแบบ เอ่อ ไม่ได้ดั่งใจเขาเลยใช่ไหมครับ เขาเลยหมดศรัทธา
ใช่ค่ะใช่ นั่นคือจุดเปลี่ยนเลย เขาถึงหันกลับมาพึ่งวิถีแบบซิซิเลียน มาหาดอนในวันมงคลตามธรรมเนียม แต่สิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยคือปฏิกิริยาของดอนนะคะ ดอนแกไม่ได้ดีใจนะที่มีคนมาพึ่ง แต่กลับตำหนิโบนาเซราอย่างแรงเลย ว่าแบบไม่เคยเห็นค่ามิตรภาพกันมาก่อนเลย มาหาก็ตอนเดือดร้อน และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือการที่โบนาเซราเสนอเงินนะคะ เพื่อแลกกับความยุติธรรม อันนี้คือแบบถือว่าดูถูกปรัชญาของดอนอย่างร้ายแรงเลย
เอ้า การเสนอเงินกลายเป็นดูถูกไปซะงั้น แสดงว่าดอนนี่ให้ค่าความสัมพันธ์ส่วนตัวสูงกว่าเรื่องเงินทองจริง ๆ นะครับเนี่ย
ชัดเจนมากค่ะ สุดท้ายดอนก็ตกลงช่วยนะคะ แต่ย้ำเลยว่าไม่ใช่เพราะเงิน แต่ช่วยเพื่อมิตรภาพ หรือถ้าจะพูดให้ถูกคือเพื่อดึงโบนาเซราเข้ามาอยู่ในเครือข่ายหนี้บุญคุณของแกนั่นแหละ แล้วก็ไม่ลืมเตือนด้วยนะ ว่าวันหนึ่งอาจจะต้องมีการตอบแทนกันบ้าง นี่คือการแสดงอำนาจแล้วก็การซื้อใจคนที่มันลึกซึ้งกว่าเงินเยอะเลยค่ะ มันคือการสร้างพันธะผูกพันกัน
การสร้างเครือข่ายผ่านบุญคุณนี่ดูเป็นหัวใจสำคัญจริง ๆ ด้วยนะครับ เหมือนในแหล่งข้อมูลจะพูดถึงคนอื่น ๆ ที่มาขอความช่วยเหลือวันนั้นด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ มีค่ะ ก็จะมีจอห์นนี่ฟอนเทน นักร้องดังที่มีปัญหาเรื่องงาน หรืออย่างนัสโซรีน คนทำขนมปังที่อยากช่วยลูกเขยไม่ให้โดนส่งตัวกลับอิตาลีอะไรแบบเนี้ยกรณีพวกเนี้ยมันก็ยิ่งตอกย้ำให้เห็นว่า เครือข่ายอำนาจของดอนมันแผ่ไปกว้างจริง ๆ นะคะ ทั้งวงการบันเทิง การเมือง หรือแม้แต่ชีวิตคนธรรมดาธรรมดา ทั้งหมดมันเชื่อมกันด้วยสายใยของมิตรภาพและบุญคุณที่ดอนแกสร้างแล้วก็รักษาไว้นี่แหละค่ะ
คำถามสำคัญต่อมาก็คือเรื่องการสืบทอดแหละครับ เหมือนว่าดอนเองก็กังวลเรื่องนี้อยู่ไม่น้อยเลย
แน่นอนค่ะ อันนี้คือความขัดแย้งสำคัญในเรื่องเลยนะ ลูกชายคนโตซันนี่ก็เอ่อเลือดร้อน วู่วามเกินไป เฟรดโดคนรองก็ดูจะอ่อนแอไม่เด็ดขาด ส่วนไมเคิลลูกคนเล็กที่ดูจะมีแววที่สุด กลับเลือกเดินทางแบบอเมริกันซะงั้น เป็นทหาร เรียนมหาวิทยาลัย ซึ่งมันขัดกับวิถีซิซิเลียนที่ดอนยึดถือมากๆเลยค่ะ มันสะท้อนการปะทะกันของค่านิยมโลกเก่ากับโลกใหม่ชัดเจนเลย
เป็นปมที่น่าสนใจมากครับตรงนี้
ค่ะสรุปแล้วนะคะ การที่เราได้มาคุยเจาะลึกเรื่อง The Godfather โดยเฉพาะจากมุมมองในนิยายตามที่แหล่งข้อมูลเขาชี้ให้เห็นเนี่ย มันทำให้เราเห็นระบบอำนาจที่มันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องแก๊งมาเฟียตีกันนะคะ แต่มันคือโลกที่มิตรภาพและความเคารพ ถูกใช้เป็นเครื่องมือสร้างอิทธิพลที่อืมทรงพลังยิ่งกว่าเงินตราซะอีก เป็นนกลไกการบริหารคนที่น่าศึกษาทีเดียวค่ะ
ยิ่งด้วยครับ การพึ่งพาบุญคุณ แล้วก็มิตรภาพที่มันเหนียวแน่นมาก ๆ ในแบบของดอนคอร์เลโอเน่เนี่ยแม้ว่ามันจะอยู่ในบริบทของโลกอาชญากรรมก็ตามนะครับ แต่พอมองลึกลงไป มันก็อดทำให้เราคิดไม่ได้เหมือนกันนะครับว่า เอ๊ะ ความสัมพันธ์ในโลกปัจจุบันของเรา ที่บางทีอาจจะเน้นเรื่องผลประโยชน์ เรื่องความเป็นส่วนตัวกันมากขึ้น มันขาดความผูกพันที่ลึกซึ้งแบบนั้นไปหรือเปล่า เป็นเรื่องที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับ